สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางนะคะ ลาวสตาร์ทุกคนวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกคนค่ะวัน อังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ เอฟ ซี พิจารณา เลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ทุกคนค่ะเราไปดูวันที่สิบสองก่อนว่าเข้าหรือหลุด ทุกคนวันที่สิบสองหลุดไม่เป็นท่าเลย พี่น้องว่าเขาจะโตนะคะ ทุกคน ทุกคนค่ะวันที่สิบสามทุกคนหยุดนะเพิ่นเข่าเหงามาตั้งแต่วันที่แปดแล้วเด้พี่น้อง มาที่นี่เพิ่นมาหลุดวันที่สิบสองปังงางเลยนะคะ ทุกคนว่าเขาจักโตพี่น้อง จะให้เด่นสี่และสามนะคะ มาสองแปดหนึ่งสองหกนะคะ ทุกคน อ่าเด่นประจำวันมาเลขสองทุกคนค่ะ เอาบัตรสิรุดรุดง่ายๆนะคะ ทุกคนบัตรเข่าก็เข่าง่ายๆคือกันพี่น้อง เอา ตามต่อก็ได้นะคะ ทุกคนถ้าใครชอบใครไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนวันที่สิบสาม วันที่สิบสามนะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นศูนย์และเก้าทุกคน สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะ สถิติงวดล่าสุด แล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวัน พี่น้องมิเขาไม่หลุดคือกันทุกมือบ่มักบ่ชอบจับคู่ใหม่ได้ทันทีนะคะ ถ้าชอบตัวเด่น ศูนย์ค่ะทุกคนศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้าค่ะทุกคนค่ะ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด เก้า เก้า สอง สอง เก้า เก้า หก หก เก้านะคะ เอฟ ซี ขาคู่ตัวเด่นวันนี้ เก้าศูนย์ ศูนย์ เก้า คู่ที่ชอบหนึ่งคู่เนาะพี่น้องเจมักเก้าแปด แปด เก้า พี่น้องมักก็ตามเจได้เด้อค่ะ พี่น้องบ่มักพานเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่สามกับแปดเลขเบิ้ลประจำวันเบิ้ลสามสาม เลขสามกับเลขแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ ตัวเด่นรอบเช้าอยู่ที่ศูนย์และเก้าเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็นศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้าค่ะเก้าสามสามเก้าเก้าแปดแปดเก้าจับได้เก้าแปดเก้าสามบ่ได้จับพี่น้องถ้าพี่น้องมักก็ค่อยตาม นะคะ ค่ะทุกคนประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่สิบสามเบิดเสียงแล้วล่ะพี่น้องแอดมิน สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนนี่แหละพี่น้องจังสีได้เศร้าเฮ็ดนะคะทุกคนเฮ็ดบ่ไหวนะคะทุกคนเฮ็ดงานมาเมื่อยๆนะคะมานั่งเว้าอีกพี่น้องมือละเจ็ดแปดเก้าคลิปร่างกายบ่ได้พักผ่อนนะคะพี่น้องก็เลย ก็จะเป็นการหยุดถาวรไปเลยลงเฉพาะฮานอยอย่างเดียวเท่านั้นเนาะคะทุกคนในช่องนะคะทุกคนขาถ้าผู้ใดอยากได้ก็ทักไลน์มาเด้อพี่น้องเด้อบอกไว้แล้วนะคะทุกคนหลายคลิปแล้วนะคะมันบอกได้บ่บ่ได้อีกพี่น้อง <laughs> เขาสิว่า นะคะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะวันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ